ยิ่งใหญ่สมกับเป็นการครบรอบ1ทศวรรษสำหรับงาน SME International Festival นะคะและงานประกาศรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ 10 ประจำปี 2568 ที่จัดโดยคุณพรทิพย์แก่นจันทร์ คุณลภัสรดาซีกี และคุณกนกปัทหงสกุลธนาโชติเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะคะให้กับผู้ประกอบการที่มีการพัฒนาและดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความภูมิใจนะคะอีกทั้งต้องการสร้างสรรค์และความตื่นตัวในกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ SME ให้มีแรงกระตุ้นเพื่อพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับเกียรติจากดร.จรูญนะคะอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานในพิธีและผู้มอบรางวัลไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีเหล่าบรรดาคนดังนะคะเจ้าของธุรกิจแบรนด์สินค้าต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
สำหรับงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งนี้เราครบรอบ1ทศวรรษแล้วนะคะ ก็คือจัดต่อเนื่องเป็นทางครั้งที่ 10 ค่ะ ปีนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือให้ขวัญและกำลังใจสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ทำธุรกิจอย่างจริงจังและต่อสู้ประสบจนประสบความสำเร็จค่ะ ความพิเศษนะคะวันนี้เรารวบรวมนะคะ วงการสุขภาพและความงามจัดงานนะคะ ชื่อว่า SME International Festival ครั้งที่ 1 ค่ะ ซึ่งมีทั้งงานแข่งขันงานเรียนรู้เทคนิคความรู้ ไม่ว่าจะเป็น master เก่งๆนะคะ สายอาชีพความงาม PMU SMP Eyelash แล้วก็ oil massage แล้วก็ face massage ค่ะ จัดแข่งขันนะคะ เป็นระดับนานาชาติ แล้วก็มีการเรียนรู้ด้วย และก็ค่ำคืนนี้ก็มีการเฉลิมฉลองผู้ที่ชนะเลิศ คนที่ได้รับรางวัลการแข่งชนะเลิศ แล้วก็มอบรางวัลให้กับนักธุรกิจ SME ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ เราคัดเลือกคนที่ มีตัวตนสร้างตัวตนและทำธุรกิจอย่างจริงจัง และที่สำคัญนะคะ ท่านประธานที่มามอบรางวัลเนี่ยก็เป็นประธานที่เคยมอบรางวัลให้ SME สร้างอาชีพถึง 5 ครั้งมาแล้ว ซึ่งท่านแบบว่าคัดมากๆเลย กลุ่มสีเทาสีดำคือต้องสกรีนแบบให้เต็มที่เลยค่ะ ปีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นกนะคะเป็น ผู้จัดนะคะทางของพวกเสริมความงามแล้วก็ beauty แล้วก็จะเป็นพวกแม่ค้าหรือว่าสร้างอาชีพสร้างแบรนด์แบบนี้นะคะก็คือปีนี้เราจัด ร่วมทั้งหมดประมาณทั้ง10ประเทศนะคะแล้วเราจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าการจัดงานจะตอบรับได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนกลับมาค้าขายและสร้างตัวตนสร้าง branding ให้กับตัวเอง เรายินดีมากสำหรับคนที่ได้มารับรางวัลที่นี่นะคะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวขอเป็นอินเตอร์หน่อยนะคะ
สำหรับ อาจารย์ปันนะคะ ผู้ดูแลในส่วนของ SME Inter นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ปันพูดนิดนึงค่ะ
ก็ปีนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหรือว่าสถาบันด้านความงามนะคะที่อยู่ทางต่างประเทศก็ ปีนี้ตอบรับเช่นเดียวกันนะคะที่มาร่วมงานทั้งในการแข่งงานประชุมนะคะส่งคนเข้าแข่งเช่นเดียวกันค่ะ
มารับ
สถาบันต่างๆนะคะที่เป็นโรงเรียนสอนก็ดีไม่ว่าจะเป็นทำผมขนตาเล็บ หรือว่าธุรกิจอื่นๆนะคะปีนี้เราเป็นปีแรกที่รวมทุกธุรกิจที่เป็นสถาบันสอนแล้วก็เป็นธุรกิจที่ได้รับกำไรอย่างสูงแล้วก็เป็นธุรกิจที่คนไทยอย่างเช่นงานตัดผมคนไทยก็เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องวันนี้ก็ปีนี้เป็นปีที่เรามอบรางวัลให้แก่อาชีพเล็กๆเหล่านี้ด้วยแล้วก็เชื่อว่าในปีถัดๆไปอะค่ะเราจะยังคงยืนอยู่แล้วก็ยืนหยัดในการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ยังคงเป็นมีแสงสำหรับตัวเองนะคะหรือว่าสำหรับคนที่มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ
เดี๋ยวเอมี่ต่อนะ Director staff
อ๋อสำหรับเอมมี่นะคะปีนี้ก็
นะเป็นอะไรนะเป็นหน้าที่ Director
มีหน้าที่เป็นได้แค่ staff นะคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วปีนี้คุยกันกับพี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะว่าเอมมี่ขอไม่รับเพราะว่าจริงๆรับมาเกือบทุกปีแล้วก็หลายๆที่ที่เป็นเกี่ยวกับการทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เชิญเอมมี่ไปทุกๆที่แล้วหนูมีความรู้สึกว่าถ้าครั้งเนี้ยหนูไม่รับแล้วหนูอยากเห็นพี่ๆที่ตั้งใจแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนหลายๆคนลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาค้าขายลุกขึ้นมาทำมาหากินด้วยตัวเองโดยการที่ไม่ต้องส่งข้อความไปขอเงินใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
Director ค่ะ อ่า
อะไร <laughs> คือหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าหนูอยากให้พี่ๆทุกคนได้รับรางวัลและหนูอยากมองเห็นความสำเร็จของพี่ๆเขาแล้วหนูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะแล้วหนูก็จะเอาแค่พรรคพวกพี่ๆของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เอาตรงๆเลยคือเพราะว่าคือเราไปไหนมาไหนด้วยกันหลายปีแล้วค่ะแล้วพี่ๆเขาตั้งใจจริงๆไม่ใช่มาแค่แบบเปิดแป๊บๆเอากระแสอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือไม่ร้องค่ะ ก็คือแบบอย่างแม่ฮาน่าหนูไม่คิดว่าแม่จะมาให้อะไรเงี้ยแม่ก็มาพี่โก้ก็คือ
โอ้ผลิตภัณฑ์ดีมาก
เอาง่ายๆแบบศิลปินทุกคนอย่างพี่บิลลี่เงี้ยตามตัวยากมากค่ะ
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อย่างพี่ลำยองหนองหินห่าวอย่างเงี้ยพี่เท็ดดี้พี่จักรบุ๋มนี่คือออกบูธตลอด
โอเค โอเค
อย่างน้องแม็กกี้อาภาหนูก็ไม่คิดว่าน้องจะมาให้ได้เอาง่ายๆว่าศิลปินทุกคนน้องวรการอย่างเงี้ยคือคิดว่าทุกคนไม่น่าจะว่างมาให้หนูแต่ทุกคนยอมที่จะเสียเงินตรงนั้นมางานให้หนูหนูก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
อ่ะ มางานเพื่อประกอบอาชีพของเราแบบ
ใช่
ใช
ยั่งยืนใช่
คือกำลังจะบอกว่าพี่ๆทุกคนเป็นตัวอย่างให้พวกที่ชอบส่งข้อความมาบอกรถชนขาหักแขนหักมึงตายไปเลยค่ะเห็นดาราไหมทุกคนเขายังสู้เขายังทำแล้วคุณอะมัวแต่ส่งข้อความไปหลอกขอเงินอะเอมมี่รู้สึกไม่โอเคเพราะว่าโดนไป 300ค่ะ
่ อ่า โอ้ เราไป 300 300
<laughs> อ๋อที่เจ็บใจ
300 บาทค่ะ
บาท
ค่ะก็ในปีนี้นะคะสำหรับศิลปินดาราก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะคะให้กับคนที่ มองหาโอกาสในการทำรายได้ให้กับตัวเองนะคะมีช่องทางหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ก็เชื่อว่าปีนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะแล้วก็ สร้างอาชีพสร้างรายได้กันค่ะ
ใหญ่กว่าเดิมทุกปีค่ะ
นี่มีเอมมี่มาช่วยงานแล้ว
การันตีเลย
ทุกวันนี้เอมมี่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นทีมที่ปรึกษานะคะของ
ที่ปรึกษา
SME ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็มีพี่เอมี่เป็นแบบอย่างเหมือนกันนะคะเราก็อยา
โอ้
กจะเติบโตได้แบบพี่เอมี่เหมือนกัน
อะค่ะ ในฐานะ
เดี๋ยว
ก็
ศิลปินดาราค่ะค่ะ
ให้น้องแม็กกี้พูดให้น้องแม็กกี้พูดหน่อย
ค่ะ
ก็
ไม่ร้องนะคะไม่ร้อง
ฮะ หนูอยากจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย <laughs> คือก็ขอบคุณทาง SME มากๆนะคะ ที่เป็นแบบว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ตัวหนูนะคะ
โตนะ
ที่แบบว่า มีกำลังใจในการแบบว่า ทำงานต่อไปแล้วก็ขยันต่อไปสู้ต่อไป เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานเหมือนกับทุกคนนะคะ คืออาจจะดูว่าแบบเฮ้ยดารารายได้เยอะกว่าหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ <laughs> ก็เท่าๆกันก็
ไม่ค่ะ ก็ยังนะคะ
ขึ้น ก็ยังค่ะอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะว่าแล้วก็โอกาสด้วยอย่างแบบงานนี้ก็ถือว่าให้โอกาสแม็กกี้ได้มาเหมือนกับว่าเปิดตัวว่าแม็กกี้เป็นนักธุรกิจที่หน้าใหม่แล้วกันนะคะ เป็นน้องใหม่ยังไงก็ฝากด้วยค่ะก็ใช่ก็เป็นแบรนด์เล็กๆมาเมชะก็จะเป็นเครื่องดื่มมัทฉะแล้วก็จะมีพวกขนมด้วยค่ะ
ไฟแรงด้วย ต่อไปนี้ต้องดื่มมัทฉะแล้วล่ะ
ใช่ค่ะต้องดื่มทุกวันค่ะ
โอเคค่ะ
อยากดื่มน้ำปลาร้าก็ได้นะคะเดี๋ยวให้พี่โก้พูดให้
ขอบคุณค่ะ นี่
น้ำปลาร้าปะโก้ค่ะ
เดี๋ยวตั้งแต่กินน้ำปลาร้ามาน้ำปลาร้าพี่โก้คือเด็ดสุด
หรือว่าอยาก
ขอบคุณมากค่ะเอมมี่ต้องบอกว่าพกคนคือพกเงินนะคะถ้าเราไม่ออกมาจากบ้านเราก็แบบไม่ได้อะไรไม่เจออะไรนะคะก็เหมือนอยู่ในป่าก็เป็นทาซานไปเลยนะคะแต่พอมาปุ๊บเนี่ยได้เจอแม่นกอย่างเงี้ยแม่นกบอกเดี๋ยวจะพาเธอไปตลาดแม่ยาคนลุม
ไม่พี่ยาคนลุม
คือเดี๋ยวคนนี้แบบเป็น
จะพาดาราไปที่ตลาด
ไปคน
เดี๋ยวไปด้วย
พิยาคน
มีแบบว่าตัวแทนมาจากพม่าคือพบเงินมันก็ได้พบ
กัน
ใช่ได้พบ
connection
จริง
พบ
connection
แล้วก็มันก็ต่อยอดไปเจอคนดีๆก็ทำให้เราแบบว่ามีโอกาสนะคะยังไงออกมาสู้นะคะเ
ออกมา
ค่ะ
จอคนค่ะ
สู้กันออกมาสู้กัน
อ่า
อยากบอกนะคะ พวกเรายังไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเผื่อวันหนึ่งอาจจะเป็นวันของเราก็ได้ ความท้อแท้มีได้ทุกคน แต่อยากบอกว่าท้อได้แค่แป๊บเดียวแล้วลุกขึ้นมาทำนะคะ พวกเราทุกคนเคยล้มเคยลุกกันมาหมดแล้วนะคะ และทุกวันนี้ก็ยังสู้ต่อไปนะคะมาสคาร่าไว้ปัดหงอกนะคะ
โอเค
ไม่ใช่ปัดตานะคะ อธิบายอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs>
อ่า
ก็ยังไงก็สู้ๆกันทุกคนค่ะเพราะจริงๆแล้วสาก็เป็นแม่ค้าออนไลน์มาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะก็เป็นมาประมาณ9ปี10ปีแล้วนะคะตั้งแต่
พี่สา
Facebook เริ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะคะส่วนแม่ค้าหรือพ่อค้าคนไหนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้นะคะก็อย่าไปท้อค่ะเพราะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ตามไปค่ะนะคะอย่าไปท้ออย่าไปบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ทุกคนทำได้ค่ะ
ก็นับนะคะอยากจะฝากบอกพี่ๆทุกคนเลยว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อายุมากอายุน้อยหรือว่าเราเป็นใครเราก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ให้ตัวเองได้ค่ะแล้วก็ปีนี้ธุรกิจออนไลน์มาแรงมากๆนะคะใครที่ยังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองลองดูว่าตัวเองชอบอะไรเหมาะกับอะไรแล้วอยากขายอะไรในความที่เป็นเรา personal branding สำคัญที่สุดค่ะ
ประเทศไทยครับคนขยันไม่มีวันอดตายต้องขยันนะครับผมทำกาแฟบิลลี่เข้มนะครับก็ขายทางออนไลน์ก็วันนี้ก็ดีใจมากนะมีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็ พบกับพี่ๆน้องๆดาราที่ขยันทำมาหากินทั้งนั้นเลย ก็อย่าท้อครับเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ให้เราขยันสักอย่างใช่ไหมพี่เท็ดดี้
ใช่ครับผม ส่วนผมนี่ผมเท็ดดี้โลโซนะครับ ผมก็ทำเห็ดเท็ดดี้ครับ
โชว์หน่อย
เห็ดเท็ดดี้
ถือมาด้วยนะถือมาด้วย
เรามี ข้าวเกรียบแท่งนะครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนไปเลยให้พี่ๆสื่อมวลชนไปเลย
ใช่ครับ
แกะชิมเป็นตัวอย่าง
พี่บิลลี่แกะชิมแล้วนะฮะ
กรอบแบบ
อร่อยมากครับอร่อยนะ
ฟ้าถล่มดินทลาย
ซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตกับภรรยาผมนะครับเขาเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของอันนี้ที่ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์
แต่คุณเป็นคนทอด
ผมเป็นคนทอด ไม่ใช่ภรรยาผมเป็นคนทอดนะครับก็โอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่
อ๋อ
ให้โอกาสนักดนตรีอย่างพวกเรา
ครับ ใช่ครับ
ได้มีอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะลำยองหนองเย็นเห่าค่ะหลายคนจะเห็นลำยองในลุคของลำซิ่งโคโยตี้นะคะ เป็นหมอลำซิ่งเจ้าของเพลงเอาผัวไปเทิร์นแล้วก็เป็น นักแสดงนะคะทางช่องวัน31นะคะ อีกลุคนึงของลำยองก็คือทำธุรกิจบ้านไร่ไอดาวคาเฟ่ซึ่งมีรีสอร์ทแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆ ไว้บริการ พี่น้องชาวบ้านนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านไร่ไอดาวทางเพจบ้านไร่ไอดาวค่ะ
ก็ผ่านกระแสดราม่าอะไรมาเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ความมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็ความที่เราไม่เคยท้อกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย มันสามารถทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ผมมีความตั้งใจเป็นแบบไหน เราไม่ได้มีเจตนาในการทำความผิดเลย แต่ว่าในเมื่อสังคมเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้แก้ตัว วันนี้ผมทำให้ทุกคนได้ภูมิใจแล้วเกี่ยวกับแบรนด์ปลาร้าทอดปลาส้มทอดของผมที่แบบไปออกบูธตามต่างจังหวัดแล้วก็ feedback กระแส ดีมากๆนะครับ แล้วก็ คิ้วเปลี่ยนชีวิต แม่นกเขาเป็นคนปรับโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดีมาตลอดเลยนะครับ มีเงินไหลมาเงินทองไหลมาเทมา ล่าสุดก็เดี๋ยวจะมีของขวัญชิ้นใหญ่เพื่อ <laughs> ไม่ใช่เพื่อตอบแทนลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนปลาร้าทอดปลาส้มทอดให้สมกับทุกๆคน คาดหวังและตั้งใจว่าผมทำมันสำเร็จแล้วจริงๆ ขอบคุณมากๆนะครับ